แย่แย่แล้ว ไม่นะ ทำไงดีล่ะ จะมืดแล้วด้วย หรือพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเอาดี ไม่สิ ถ้าพรุ่งนี้หายไปจะทำยังไง ของสำคัญที่แม่ให้มาเลยนะ เฮ้ย เอาก็เอา ไม่เป็นไรหรอก ยังไม่มืดเลย ดีจังเลย ไม่ได้ล็อกด้วย
หนูนิว อย่าเข้าไป แย่แล้ว ไม่ได้ยินแน่ๆ ทำไงดี ในบ้านหลังนี้มีเสาต้นนั้นอยู่ ไม่เป็นไร ยังมีเวลา ถ้ามัวแต่คิดจะไม่ทันการ
เพราะความไร้เดียงสานำพาเด็กน้อยเข้ามาสู่อันตรายอีกครั้ง ของสิ่งนั้นเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่แม่ซื้อให้ ก่อนที่จะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ถ้ามันเกิดหายไป เขาคงเสียใจไปตลอดชีวิต ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่าความเสียใจอีกแล้ว เด็กน้อยคิดเช่นนั้น
บรรยากาศน่ากลัวจัง แต่มันก็แค่บ้านร้างเอง ระวังเหยียบของแหลมตามพื้นก็พอ ของต่างหน้าของแม่สำคัญกว่า ฮะ เจอบันไดแล้ว เอ้ย ข้างบนมืดจังอะ น่าน่ากลัว เสานี่น่ากลัวจัง ธูปเทียนพวงมาลัย และยังมีรูปตายายเก่าๆ รีบกลับไปก่อนจะมืดกว่านี้ดีกว่า
ในสมัยก่อนที่จะมีการสร้างบ้านด้วยอิฐและปูน บ้านจะทำจากไม้ส่วนใหญ่ และบางที่ก็ใช้เสาบ้านที่ทำจากไม้ตะเคียน เพราะมีความแข็งแรงทนทาน มีความเชื่อมาแต่โบราณว่า ต้นไม้ตะเคียนนั้นมีนางไม้อาศัยอยู่ และท่านถือว่าเป็นรุกขเทวดาประเภทหนึ่ง อยู่จำพวกเดียวกันกับพระภูมิที่ปกป้องบ้านได้โดยส่วนใหญ่จะเป็นหญิงสาวสวย ซึ่งเรียกวิญญาณที่สถิตในต้นตะเคียนว่า นางตะเคียน
ฮะเจอแล้ว เอ้ยคิดถึงจังเลยเจ้าโดรนของแม่ ต่อไปนี้ฉันจะไม่เอาแกไปบินเล่นอีกแล้ว รีบกลับดีกว่า ถ้าวันนั้น ฮะ เสียงใครพูดอยู่ห้องข้างๆนะ ข้าห้ามพวกเขาเอาไว้ พวกเขาคงยังไม่ไปไหน เฮ้ย น่ากลัวไม่เอาดีกว่า
ขณะที่กำลังเดินออกไป ก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้เด็กน้อยเกิดความอยากรู้อยากเห็น แม้จะหวาดกลัว แต่ก็อยากจะดูให้เห็นกับตาว่า หลังกำแพงนั้นมีใครอยู่กันแน่
ถ้าวันนั้น ข้าห้ามพวกเขาเอาไว้ พวกเขาคงยังไม่ไปไหน คิดถึงคิดถึงเหลือเกิน ถ้าวันนั้นข้าห้ามพวกเขาเอาไว้ พวกเขาคงยังไม่ไปไหน คิดถึงคิดถึงเหลือเกิน ถ้าวันนั้น ได้ห้ามพวกเขาเอาไว้ พวกเขาคงยังไม่ไปไหน คิดถึงคิดถึงเหลือเกิน ผู้หญิงใส่ชุดไทยสวยจัง แต่พูดอะไรนะ ฟังไม่เข้าใจเลย ดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ รีบออกไปก่อนดีกว่า
เด็กน้อยรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ เขากำลังจะเดินออกจากห้อง แต่ได้เดินชนกับสิ่งของจนตกลงมา
จะเอ๋ยแย่แล้ว
หนูนิวเป็นอะไรไหม
ขอบคุณครับป้าแดง ผมไม่เป็นไร
ถ้าป้ามาไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น
ผมขอโทษครับที่แอบเข้ามา
เอาเป็นว่าตอนนี้ป้าจะยังไม่ดุเธอ เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน แต่เสร็จเรื่องนี้ป้าต้องฟ้องพ่อเธอก่อนเลย
ป้าแดงมองดูโดรนที่เด็กน้อยถือเอาไว้ในมือ จึงเข้าใจว่าของสิ่งนี้คงสำคัญกับเขามาก ทั้งคู่ยังไม่สามารถออกจากตู้ได้ เพราะนางตะเคียนได้ยืนอยู่ตรงเสากลางบ้าน ซึ่งเป็นทางออกเดียวในตอนนี้ และขณะนั้นเอง ป้าแดงได้พบกับรูปถ่ายใบหนึ่ง ซึ่งมันคือรูปถ่ายของครอบครัวเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเอง
ใครเหรอครับป้าแดง เด็กผู้หญิงสองคนนี้ ดูอายุพอๆกับผมเลย
จ้ะ รูปถ่ายใบนี้ พวกเขาเป็นเจ้าของบ้าน ตอนนี้พวกเขาไม่อยู่อีกแล้ว
พวกเขาไปไหนงั้นเหรอ
พวกเขาแค่จากไปในที่ที่ไกลแสนไกล อย่างไม่มีวันกลับ ไม่อยู่แล้วเหรอ ถ้าไม่ออกตอนนี้ คงได้รอถึงเช้าแง่ๆ ไปกันเถอะหนูนิว เชื่อป้านะ เราจะปลอดภัยแน่นอน แค่ต้องทำตามที่ป้าบอก
ครับป้าแดง พวกเจ้า มาทำอะไรที่บ้านของข้า
เย้ย แย่แล้ว หนูนิว วิ่ง ไม่ต้องห่วงป้า ไปซะ หนีไป
ป้าแดงผมกลัว ผมจะรออยู่ข้างล่างนะ ป้าแดง
ความแตกต่างของนางไม้และรุกขเทวดาต่างกันตรงที่ เมื่อต้นไม้ที่สถิตอยู่นั้นล้มลง รุกขเทวดาจะย้ายไปอาศัยไม้ต้นอื่นต่อ แต่นางไม้จะยังคงสถิตในไม้ต้นนั้นเรื่อยไป แม้ไม้ต้นนั้นจะถูกแปรรูปไปแล้วก็ตาม ทำให้นางไม้หวงแหนที่อยู่เป็นอย่างมาก เพราะไปไหนไม่ได้ และเสาตะเคียนที่กำลังตกน้ำมันนั้น คือการแสดงถึงความโกรธและความเสียใจของนางตะเคียนนั่นเอง
อ้อ ข้าจำพวกเขาได้ คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงที่สุด และข้า จำเจ้าได้ เจ้าคือเด็กน้อยในตอนนั้น มันผ่านมานานแค่ไหนแล้วนะ ยี่สิบไม่สิ สามสิบปี เจ้าเองก็ยังคงอยู่ที่นี่
หนูรู้ว่าท่าน ยังคงรอพวกเขาอยู่ แต่ว่า พวกเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว ขอให้หนูได้ดูแลที่แห่งนี้ต่อจากพวกเขาด้วยนะคะ และขอให้อภัยเด็กคนนั้น เขาแค่คิดถึงแม่ที่จากไปแบบไม่มีวันกลับเช่นกัน
เมื่อราวสามสิบปีที่แล้วเจ้าของบ้านเดิมเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ตายยกบ้านทำให้ไม่มีคนคอยดูแลบ้านที่เคยสวยงามก็ทรุดโทรมร้างไปตามกาลเวลาจากนางตะเคียนที่สวยงามกลายสภาพกลายเป็นนางไม้ที่น่าเกลียดน่ากลัว ป้าแดงจำเหตุการณ์ในวัยเด็กได้ว่าครอบครัวนี้สนิทกับครอบครัวป้าแดงในตอนนั้นมาก พวกเขารักและบูชาดูแลเสาตะเคียนกลางบ้านเป็นอย่างดี แต่เพราะอุบัติเหตุครั้งนั้นได้พรากชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล
ขอบคุณเจ้านะ แดง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ
ผมดีใจจังเลยที่ป้าแดงปลอดภัย ผมกลัวมากเลย
คราวนี้ป้าจะฟ้องพ่อเธอแน่นอน เตรียมโดนลงโทษได้เลย
เย้ย ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว แล้ว ต่อไปป้าจะทำยังไงต่อกับบ้านหลังนี้และแม่ตะเคียนเหรอ?
ป้าก็คงหาคนมาทำความสะอาด จัดระเบียบเพื่อให้ท่านอยู่อย่างสงบในบ้านหลังนี้นี่แหละ ตอนเป็นเด็ก ป้ากับน้องสาวมาเล่นที่บ้านแกประจำ เพราะบ้านแกของอร่อยๆเยอะแยะเลย เด็กผู้หญิงในรูปก็คือป้าเอง และเด็กอีกคนก็คือน้องสาวป้า ส้ม แม่ของพี่จัมโบ้